สวัสดีครับนักเรียนทัศนศิลป์สัปดาห์นี้นะครับศิลปะนิยมความงามและการรับรู้คุณค่า ในงานศิลปะ นะครับ อ่ะความงามและการรับรู้คุณค่าในงานศิลปะนะครับเดี๋ยวเรามาจะศึกษาความหมายกันก่อนเขาบอกว่าการศึกษาศิลปะในเรื่องของความงามของศิลปะเนี่ยมักหยิบยกข้อความที่มาถกเถียงกันว่าความงามคืออะไรนะครับทั้งนักปรัชญาและนักสุนทรีศาสตร์ในอดีตได้กล่าวไว้นะครับอ่ะมีคนระบุว่าความงามคือความมหัศจรรย์ความรู้สึกเฉพาะตัวนะฮะอันลึกซึ้งภายในจิตใจที่อธิบายได้ยากนะครับต่อมาเขาบอกว่าความงามคือความเหมาะสมของสัดส่วนนะครับ บางคนก็กล่าวว่าความงามคือการเลียนแบบธรรมชาตินะครับทุกสิ่ง ล้วนมี แบบของมันอยู่แล้วนะครับต่อมาเขาบอกว่าความงาม คือการเลียนแบบธรรมชาตินะครับและยังเชื่อว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาตินะ อ่ะอีกคนเขาบอกว่าความงามคือความเพลิดเพลินนะฮะเมื่อเรารับรู้หรือ เห็นสิ่งที่มีความงามเชื่อว่าความงามนั้นเกิดจากความดีเป็นสิ่งเดียวกันบ้างก็ว่าความงามเป็นสิ่งที่ดีความสุขความเพลิดเพลินความพึงพอใจนะครับ และ สุดท้ายคือมีคนกล่าวว่าความงามเป็นเอกภาพนะฮะหรือความเป็นหน่วยที่สมบูรณ์ ของมูลฐานของศิลปะ ซึ่งเป็นผลมาจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์นั่นเองนะครับ อ่ะเราก็มากล่าวถึงในส่วนของทฤษฎีแห่งความงามกันบ้างนะครับทฤษฎีแรกเขาบอกว่าความงามคือคุณสมบัติเฉพาะของวัตถุนะฮะเป็นสิ่งที่มีความสวยงามอยู่ในตัวมันเองนะครับเช่นรูปร่างรูปทรงสีลักษณะผิวสัดส่วนที่ประสานกัน อย่างกลมกลืนและสมดุลนะครับทฤษฎีนี้จึงเน้นความงามเป็นสิ่งที่มีอยู่ในเนื้อวัตถุนะครับและวัตถุเป็นแหล่งความงามนะฮะความงามของวัตถุ จึงเป็นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ทฤษฎีที่สองนะฮะเขาบอกว่าความงามคืออารมณ์ความรู้สึกที่ให้ความเพลิดเพลินใจการจินตนาการนะครับย่อมเป็นความงามด้วยนะครับความงามที่เป็นมาตรฐานคือการพิจารณาคุณค่าเฉพาะอย่าง ซึ่งบางครั้งต้องมีเกณฑ์กำหนดอื่นๆเข้ามานะครับเป็นตัวในการพิจารณาด้วยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือที่ยอมรับกันว่าสิ่งนั้นถูกต้อง ตามทฤษฎีความงามที่แท้จริงนะครับไม่ใช่มีแต่อารมณ์อย่างเดียวนะ อ่ะสำหรับทฤษฎีที่สามนะครับเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับความงามคือสภาวะที่สัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับมนุษย์ แนวทางทฤษฎีนี้นะครับค่อนข้างถูกต้องมาก ซึ่งยอมรับกันว่าวัตถุกับมนุษย์เนี่ย มีความสัมพันธ์นะฮะและสำคัญด้วยกันทั้งคู่ ในการหาคุณค่าทางสุนทรียภาพจึงต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างสองสิ่งดังกล่าวนะครับ แต่อย่าลืมว่า ความสัมพันธ์ไม่ใช่เป็นตัวความงามนะครับ หรือตัวคุณค่าทางสุนทรียภาพ เพราะความงามคือสภาวะสัมพันธ์ระหว่างตัววัตถุกับมนุษย์เท่านั้น ต่อมาทฤษฎีสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีแห่งความงามก็คือ ความงามเกิดจาก อุบัติการณ์ใหม่ ซึ่งหลักการของทฤษฎีนี้ค่อนข้างจะมีเหตุผลที่น่าสนใจนะฮะ ให้แง่คิดว่าคุณค่าของความงามเป็นอุบัติการณ์ใหม่ ซึ่ง แนวคิดของทฤษฎีที่ได้กล่าวถึงองค์ประกอบหรือเงื่อนไขต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการการหาทางสุนทรียภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความงามที่ต้องมีตัวประกอบจากวัตถุ การตีคุณค่าที่จะต้องมีบุคคลความรู้มีประสบการณ์นะฮะ มีความสามารถทางศิลปะเป็นต้นนะครับ อ่านี่ก็จะแสดงให้ดูนะครับเกี่ยวกับ การรับรู้คุณค่าความงามของมนุษย์นะฮะ คุณค่าของความงามในทางศิลปะเนี่ยมีความสำคัญมาก จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่เป็นอาชีพเกี่ยวข้องกับความงามเนี่ยได้รับการยอมรับและประสบผลสำเร็จมากขึ้นตามลำดับนะครับ จนทำให้มีการศึกษาและจัดระดับขึ้นอย่างจริงจังนะฮะ นับตั้งแต่สมัยศิลปะฟื้นฟูนะฮะ นักปรัชญาเป็นผู้รู้อีกกลุ่มหนึ่งที่สนใจนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ค่าของความงามนะครับ ดังตารางตัวอย่างครับ การรับรู้ของมนุษย์ อันดับแรกก็คือ รับรู้ได้เพราะมีสิ่งต่างๆ ความงามอยู่ในตัวเองจัดเป็นวัตถุพิสัยนะฮะ สองก็คือรับรู้ได้เพราะจิตของเราคิดและรู้สึกไปเองจัดเป็นจิตพิสัย และสุดท้ายก็คือการรับรู้ได้ เพราะเกิดสภาวะที่เหมาะสมระหว่างจิตกับวัตถุ จัดเป็นสัมพันธ์พิสัยนั่นเอง อ่ะต่อมานะครับก็คือคุณค่าในงานศิลปะ เขากล่าวว่าคุณค่าของงานศิลปะทั่วไปนั้นนะฮะอาจารย์ศิลป์พิรศรีได้กล่าวว่าชีวิตนี้สั้นนักศิลปะเท่านั้นที่ยืนยงนะฮะก็คือศิลปะจึงมีคุณค่าในตัวเองยิ่งกว่าเงินทองเวลาแรงงานที่ได้ทุ่มเทในการสร้างสรรค์งานศิลปะนั้นๆขึ้นมานะครับศิลปะเป็นทั้งประสบการณ์และเต็มไปด้วยคุณค่านะครับ ในด้านคุณค่าของความงามนั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูด้านแรกเลยครับ หนึ่ง คุณค่าทางด้านความงามนะครับ ผู้สร้างงานศิลปะหรือแม้ผู้ชมงานศิลปะรวมถึงคนทั่วไปที่อาจจะไม่สนใจงานศิลปะเลยก็ตาม ล้วนมีการรับรู้นะครับ มีอารมณ์ในการรับรู้เรื่องราวของความงาม หรือไม่งามนะครับ ทุกสัญชาตญาณรับรู้ความพึงพอใจความงาม ความสะเทือนอารมณ์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับ ต่อมาเป็นคุณค่า ทางเชื้อชาตินะครับ มนุษย์มีกิจกรรมทางศิลปะต่างๆนะฮะ ต่างกันและจะปรากฏออกมาให้เห็นเป็นแบบอย่างทางเชื้อชาติแห่งตนได้นะครับ เช่น ศิลปะอียิปต์ โรมัน กรีก จีน ไทย เขมร พม่า หรืออินเดียนั่นเองครับ ต่อมาคุณค่าทางวัฒนธรรมนะฮะ ศิลปะในอดีตและปัจจุบัน ย่อมได้รับการสร้างมาเป็นรูปแบบเป็นสิ่งแทนความคิด ความเข้าใจและยอมรับของยุคสมัยนั้นๆนะครับ คุณค่าทางปรัชญานะครับ ปรัชญาเป็นหลักแห่งการรับรู้ความจริงนะฮะ แสดงความจริงที่ชื่นชมต่อ คุณค่าความงามที่มีต่อธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหรือแม้งานที่เลียนแบบธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ศิลปินประทับใจนะฮะ แล้วก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์ นะครับ บันทึกเรื่องราวเป็นภาพตามสภาพของสังคม ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของยุคสมัยนั้นๆ คุณค่าเฉพาะในงานทัศนศิลป์นะฮะ การชื่นชมศิลปะนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าเรื่องของคุณค่าศิลปะนั้นนะฮะ ว่ามีอะไรแอบแฝง และ เหมาะสมกับชีวิตปัจจุบันหรือไม่อย่างไรนะฮะ แบ่งได้เป็นสองกลุ่มก็คือ คุณค่าทางด้านเรื่องราวนะครับ มีความสำคัญมากกว่าคุณค่าทางด้านรูปทรง เช่น เมื่อเราดูงานศิลปะเรามักจะอยากรู้ก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร มีความเหมาะสมสอดคล้องกับรูปทรงหรือไม่ นะครับ ต่อมาคุณค่าทางด้านรูปทรงมักมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ ตลอดความนิยมและสภาพสังคม อย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะ เช่นในสมัยหนึ่งเราห้ามนักเรียนใช้สีขาวดำในการระบายในภาพ เพราะถือว่าไม่ใช่สีในวงจรธรรมชาติ แต่ปัจจุบันก็ไม่สามารถ มีปัญหาใช้ได้ ดังนั้นคุณค่าของรูปทรง ก็กลับมาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามความนิยมและสภาพของสังคมได้อย่างชัดเจนนั่นเอง สำหรับชิ้นงานในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์ความงามศิลปะจากภาพ พร้อมให้นักเรียนตอบคำถามในการวิเคราะห์ความงามในงานศิลปะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องหาภาพผลงานศิลปะมาหนึ่งชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรม ประติมากรรม รวมถึงงานสถาปัตย์ก็ได้นะฮะ จากภาพให้นักเรียน จะกำหนดให้ภาพนี้อยู่ในทฤษฎีความงามอะไรบ้าง นักเรียนเห็นแถบอักษรสีขาวสามแถบนี้ใช่ไหมครับ ต้องตอบคำถามใต้ภาพด้วยนะฮะ คำถามที่สองจากภาพเป็นการรับรู้คุณค่าความงามในด้านใดบ้าง อธิบาย นักเรียนสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้ว่า ภาพที่เราหามาเนี่ย ตรงกับคุณค่าความงามในด้านใด และจากภาพให้คุณค่าทางศิลปะแนวใด อย่างไรนะฮะ อธิบาย ในการตอบคำถามนะครับ ต้องอธิบายทุกข้อ ไม่ใช่แค่ตอบว่าตรงกับด้านใดเท่านั้นนะครับ ขนาดผลงาน เอ สี่ แบ่งครึ่งติดรูปผลงานนะคะครึ่งบนภาพงานศิลปะ ครึ่งล่างตอบคำถาม นะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะฮะ นักเรียนถ่ายและอัพเข้ามาในคลาสรูมพร้อมเก็บชิ้นงานจริงไว้กับตัวเองด้วยนะครับ งานจริงก็ยังต้องใช้อยู่ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ